ห้ายกนะครับ ถือว่าเป็นระดับคู่เอกเล็กเลยครับ แดงนี่ยอดไอคิวช่วงหลังๆนี่ สระแอพอผ่านไม่ถูกนี่เขียนไม่ถูกเลยครับสดเหลือหลายครับไอ้เจ้ายอดไอคิวครับ ส่วนน้ำเงินนี่ ทราบข่าวว่า ประเภทดาวรุ่งฟอร์มกำลังฮอตขึ้นมาครับ และยอดไอคิวน้ำเงินนี่ขุนพลน้อยครับ แม่มวยถูกคู่ต้อง ต้องแบบนี้เลยครับ ประเภทท้าชนครับ ยกแรกครับ โอ้ย ดูครับในยกแรกนะครับ แดงนี่ยอดไอคิวครับขุนพลน้อยน้ำเงินนะครับ ขวาครับ ขวาอีกแล้วครับยอดไอคิวยอดไอคิวครับ โอ้ถือว่า ของดีจากอำเภอพยุห์ครับแต่ว่าคนละตำบลเลยครับ แดงนี่จากนนเพชรน้ำเงินนี่จาก พงสวัสดิ์นะครับ หมดยกแรกครับ เอ่อนักรบดูยกสองนะครับแดงนี่ยอดไอคิวน้ำเงินนี่ ขุนพลน้อยนะครับ ดูยกที่สองนะครับ โอ้ถือว่าเป็น ประเภทคู่มวยเล็กคุณภาพครับ ผลงานปีหกแปดนี่ถือว่าฟอร์มดีเหลือหลายครับเป็นเจ้ายอดไอคิวครับอ่านี่ครับ ทีมงานของ อาจารย์ก้องนครครับ เอาน้ำเงิน มาถือว่า สดขึ้นมานะครับมาเจอกันที่ จะกงครับ เจอกันที่จะกงนี่ไม่ธรรมดาครับ อ่ะดูครับ อาจารย์ชัยบันสมศรีนะครับ เปิดเวที โอ้เปิด เปิดเกมมาในยกสองนี่ใส่กันเลยครับ เสียงเชียร์ สองหมื่นฮะสองหมื่นนะคนที่สองหมื่นเลยครับ ทะเลาะทะเลาะครับยอดไอคิว ยอดไอคิวครับ นี่ครับ โอ้แฟนมวยได้ดูของดีครับค่าชม ถือว่าถูกเหลือเกินครับหนึ่งร้อยนะครับจบยกที่สองครับ ที่สามนะครับ อ่ะดูครับยกสามครับ อุ้ยนี่ครับโอ้แทงกันเจ็บแทงกันเจ็บครับ หมดพลน้อยไม่สนครับ ไม่สนครับ โอ้คู่นี้แฟนมวยได้ดูของดีครับ ได้ดูของดีครับ มาดูครับ โอ้ใส่กันไม่มีหยุดครับสองหมื่นครับ โอ้ประเภท สินค้าขึ้นห้างเลยครับ มาดูได้ได้ลอยกว่าครับยอดไอคิวครับ ดูที่ท่า ท่าทรหดนะครับขุนพลน้อยก็ไม่ธรรมดาครับ โอ้โหพายุเจอพายุครับ คนละตำบล แดงนี่จาก ต้นเพชรอ้าวน้ำเงิน พรหมสวัสดิ์ครับ นี่ยกสามเลยครับ โอ้ดูครับ ดูครับ แบบนี้ได้ใจครับแบบนี้ได้ใจครับหมดยกที่สามครับพี่น้องครับปรบมือครับปรบมือครับ โอ้ถ้ามีรางวัลดูเดือดนี่ให้เลยครับคู่นี้ครับ ท่านผู้ใหญ่สุนันท์คำเก่งครับจากเราเดิม ท่านผู้ใหญ่สมพรเสาสุดนะครับจากหนองอาลี ผู้ใหญ่สุพินสายแก้วนะครับจากหนองสิงห์แล้วก็ อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดินแดงนะครับเสมียนอายุวงศ์นะครับ ท่านสุพรชัยไพบึงนี่ก็ท่านเป็นรองประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอไพบึงนะครับ ดูยกสี่ครับ สุบาแก้ววันที่หนึ่งหมื่นนะครับสุบา สุบาแก้ววันที่หนึ่งหมื่นนะครับ โอ้โหดูครับยกสี่ครับ อ้าวมันนะครับยกสี่ครับ แต่นี่ยอดไอคิวเลยครับโอ้โหครับยอดไอคิว มาของ ขุนพลน้อยแม่โตตลอดโตตลอดครับขุนพลน้อยครับ ยกสี่ครับ นี่ดูครับแข้งขวาครับขุนพลน้อยครับขวาอีกแล้วครับ อ้าวใน ยอดไอคิว ดูดูบรรยากาศสดๆที่จะกงครับ สดสดคู่เอกเล็กชิงสองหมื่นครับ ดูครับขวาอีกแล้วครับ ยอดไอคิว ของติดไหมของติดไหมอ้าวติดของติดล็อก โอ้นี่ครับทีมงานท่าน สารเวศปางกูครับ โอ้มาลุ้นมาเชียร์ครับ ประเภทอึดเหลือหลายครับเอาโดนพลิกเหลี่ยมครับ โอ้จังหวะนี้โดนพลิกเหลี่ยมครับ ยอดไอคิวแดงครับ ขุนพลน้อยน้ำเงินหมดยกที่สี่ครับไปว่ากันอันสุดท้ายอันหน้าครับ สองแสนนะครับ โอ้โห ยอดอย่างไม่เป็นทางการในสองแสนนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณ นายเพียรสรสนะครับจากน้องสิงห์ แล้วก็มีท่านผู้ช่วยคาน ดอกจานครับ คุณมงคลขันวงนะครับ มิ่งมงคลประกันภัยนะครับ ดูครับยกสุดท้ายครับสองหมื่น ยังไงก็ต้องอยู่พายุนะครับ แดงนี่ยอดไอคิวครับน้ำเงินขุนพลน้อยครับ แดงนี่ชอชนะงามน้ำเงิน ลูกโพโต้ครับ เอาเลยครับทีมงานสั่งออกตับนะครับ ขุนพลน้อย ต้องมีภาคสองต้องมีภาคสอง ต้องมีภาคสองครับมาล็อกล็อกเหนียว โอ้โหนี่ก็มาแข็งแรงครับพี่เจ้ายอดไอคิวครับ ดูครับ ยกสุดท้ายครับ มาโปรโมเตอร์โอเน สร้างดาวดังช่องเจ็ดสร้างดาวดังทูยี่สิบสี่ครับมาเดี๋ยววันนี้โชว์ตัวเดี๋ยววันนี้ต้องโชว์ตัวครับ ดูครับ เก่าครับชกไปชกมานี่แกออกลูกเก่าเลยครับเจ้ายอดไอคิวครับ โอ้แต่ว่าทางขุนพลน้อยนี่ประเภทหัวใจครับ ประเภทหัวใจครับ โอ้นี่ครับ มาสองหมื่นอยู่พายุครับทางด้านมุมแดงครับยอดไอคิวชอชนะงาม โอ้สถิติปีหกแปดนี่